สวัสดีค่ะ Chayada Farm ค่ะ เกษตรอินทรีย์ผสมผสานนะคะ วันนี้จะพามาดูสามสองเก้านะคะ เริ่มสุกแล้วนะคะ ทยอยสุกแล้วนะคะ ไปปลายมกราคมนะคะ มกราคมหกห้าค่ะ นี่นะคะ ไม่เล็กเลยนะคะ สามสองเก้า แต่ว่าจะไม่หวานมากนะคะ จะอมเปรี้ยวนะคะ สามสองเก้าลูกโต แต่ว่าจะอมเปรี้ยว แต่ว่าลูกแบบโตมาก นี่นะคะ สามสองเก้า กำลังออกดอกเริ่มไอ้นี่กันค่ะ ถ้า ลูกออกมาอย่างนี้ก็คือหย่อนออกมาอย่างนี้ก็คือก้านยาวเนาะ มันก็คือจะไม่เน่า แต่ว่าถ้าอันไหนที่มันจะตกอยู่ในกระถางอย่างเช่นอันนี้ ถ้าพยายามเอาออกนะคะ หรือว่าหาอะไรรอง เพราะว่าลูกเขาจะเน่าได้ เพราะดิน ดินมันชื้นเนาะ ดินมันชื้น อาจจะมีแมลงอะไรมากัดมาแทะได้นะคะ พยายามให้ลูกเขาหล่นออกมาข้างนอกอย่างนี้นะคะ จะดีมาก นี่สามสองเก้า พามาดูสามสองเก้าค่ะ ที่ Chayada Farm ค่ะ เกษตรอินทรีย์ผสมผสานนะคะ มีทั้งหมู มีสตรอเบอรี่ค่ะ มัมเมอรี่ แล้วก็มี ตอนนี้กำลัง เลี้ยงมัมเมอรี่กับ แก้วมังกรนะคะ มีอยู่ประมาณอย่างละสิบสายพันธุ์นะคะ กำลัง ปีหน้าน่าจะ ออกลูกนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู มัมเมอรี่กับแก้วมังกรนะคะ แก้วมังกรก็มีหลายสายพันธุ์ ก็เริ่มศึกษาเพาะเลี้ยงดูนะคะ พวกตระกูลเบอร์รี่นะคะ อะไรที่เราชอบกินนะคะ อย่างเช่นแก้วแก้วมังกรนะคะ กินแล้วอร่อย สามสองเก้า เพราะว่าเรามีปุ๋ยอินทรีย์ที่อุดมสมบูรณ์นะคะ ต้องหาพืชมาปลูกเยอะๆ นี่ สามสองเก้าโตมากนะคะ ลูกโตมาก อันนี้ยังไม่สุกนะคะ ลูกโตเนื้อแน่นนะคะนี่สุก เราอันนี้มันมันหล่นในกระถางเนาะ หาใบมาลงนะคะ ไม่งั้นจะเน่านะคะ ต้นนี้เอ่อเหมือนจะตายเพราะว่าอะไร ออกลูกแล้ว แบบคือคล้ายๆแบบเขาโดนแย่งอาหารด้วยเนาะ ลูกแรกๆเนี่ยก็คือจะโตนะคะ ลูกแรกที่เขาออกมาเนี่ย จะโต ถ้าใครให้ต้องการ อ่าอย่างเช่นการควบคุมเนาะ ต้องการลูกโตๆเลยก็ พวกไปปลายมันเนี่ยอาจจะตัดทิ้งได้นะคะ เพื่ออะไร เพื่อลดการแย่งอาหารกันนะคะ ก็เหมือนอย่างกับ ที่เขาเลี้ยง เอ่ออะไรนะ เมลอนเนาะเขาก็จะเอาออกเหมือนกัน อันเนี้ยถ้าเกิดต้องการให้ลูกโตมากกว่านี้นะคะ ตัดออกได้นะคะ ตรงเนี้ยแล้วนี้ก็จะโตอยู่แค่ประมาณสามลูกเนาะ เลี้ยงแบบควบคุมได้ อันนี้กำลังออกดอก ใบใหญ่มาก อันนี้ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีนะคะ เน้นย้ำอีกทีหนึ่งใช้แค่ ของหมูหลุมเราเนาะ จะเป็นส่วนผสมดินปลูกที่เคยผสมให้ดูแล้วก็มีขายด้วยนะคะ ทักมาที่แชท แอดไลน์ได้ ศูนย์ เก้า สาม สาม ห้า แปด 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 เก้า สอง นะคะ หรือสั่งผ่าน Shopee ได้เลยนะคะ มีวางขายที่ Shopee นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวร้านเดี๋ยวจะ ร้านที่ Shopee ให้ดูนะคะ ว่าชื่อร้านอะไรเดี๋ยวจะหาไม่เจอหรือไม่ add ไลน์ดีกว่านะคะ ดินปลูกนะคะคือดีมากนี่ค่ะ ดินของเราร่วนซุยมากนะคะ เพราะอะไรคะ มันเป็นดินที่ดีนะคะ นี่มีมูลไส้เดือนด้วยเห็นไหมคะ ไส้เดือน เอ เอฟ นะคะ ที่เราเลี้ยงไว้นะคะ มีมูลไส้เดือนด้วยนะคะ เขาจะช่วยสังเกตนะคะ ดินจะไม่แข็ง ถ้าของใครดินแข็ง สังเกตที่ดินแข็งคือจะใช้เคมีเยอะ เคมีเยอะไส้เดือนเขาไม่อยู่นะคะ ดินของคุณจะแข็ง แข็งแล้วทำให้เกิดอะไร ต้นไม้ตายนะคะ ตายเพราะเขารากเขา ดูดซึมอาหารไม่ได้ และน้ำมันลงไปข้างล่างสู่ด้านล่างไม่ได้ เพราะว่าดินมันแข็งมากนะคะ แต่ของเรานี่คือดินไม่แข็งนะคะ สังเกตนะคะนี่ มาอีกแล้วไส้เดือนเนี่ย อย่างนี้คือมีไส้เดือนอ่านี่ ถ้าใครใส่สั่งดินปลูกของเราไปก็คือจะมีพวกไส้เดือนติดไปด้วยนะคะ ก็คือจะเป็นเป็นไข่ของไส้เดือน เอ เอฟ เนาะ เขาอาจจะไปอยู่ในก็คือเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับต้นไม้ของคุณ แต่มีเยอะมากไปไม่ดีนะคะ มีสักตัวสองตัวได้ แต่ถ้าเกิดมีเยอะเมื่อไหร่คือดิน ดินมันจะซุยมากเกินไปและแบบมันรากเขาจะเสียหายนะคะ ควรมีมีก็อย่ามีเยอะนะคะ นี่นี่เห็นไหมคะ อันนี้ดิน นี่นะคะ ดินปลูกของเราคือมันมีมูลไส้เดือนด้วยนี่เห็นไหมคะ ดีมากเลยนะคะ คือ มันทำให้ใบนี่ค่ะ สวยงาม ใบใหญ่มากนี่ มีมูลไส้เดือนอยู่ด้วย เพราะว่าเราเอาดินปลูกเราเอาเอ่อ เอ่อตรงนั้นมาทำมาทำเป็นดินปลูกด้วยเนาะ มันก็อาจจะมีพวก พวกพวก ตัวเล็กติดมาด้วยนะ เนี่ยอย่างเงี้ย ตรงต้นนี้นะคะ พอรากเขาเดินเต็มนะคะ อันเนี้ยรากเขาเดินเต็มสังเกตนะคะ การดูดซับการดูดซับน้ำจะทำได้ยากนะคะ เนี่ยรากมันเต็มแล้วทีเนี้ยดินเอ่อคล้ายๆก็กินอาหารหมดแล้วเนาะ รากก็จะเดินลำบากเราต้องเปลี่ยนกระถางอันนี้เอามาลงกระถางนี้ไว้ลงกระถางนี้ไว้แต่ข้างๆเรายังไม่ได้เติมนะเดี๋ยวจะเติมเติมดินไปรอบๆนะคะก็เขาก็จะออกมาหากินตรงนี้ได้เนาะ ถ้าเราไม่เปลี่ยนกระถางนะเห็นไหมนะคะสังเกตดินแข็งโป๊กเลยถ้าไม่เปลี่ยนอย่างเงี้ยนะคะ ตรงเนี้ยน่าจะไม่มีไส้เดือนเพราะอะไรแข็งมากดินแข็งมากอย่างนี้ไม่มีไส้เดือนแน่นอนนะคะอ พอถ้าเกิดไม่เปลี่ยนกระถางก็คือดูดซับน้ำไม่ได้ก็คือต้นเนี้ยก็จะเหี่ยวตายนะคะถ้าเราเปลี่ยนแล้วเนี่ยรากเขาเดินได้เขาเริ่มดูดน้ำได้ก็จะกลับมาฟื้นขึ้นเหมือนเดิมนะคะนี่ต้นนี้มีไส้เดือน นี่เองเนี่ยนี่ดินเลื่อนซุยซุยมากนะคะ ดินดีดินดีมากโน่น ใบโตมากเลย สามสองเก้าจ้าลูกโตมากสั่งได้นะคะ ก็มีมีเยอะแล้วนะคะสำหรับสามสองเก้านะคะลูกค้าสั่งมาเยอะมากนะคะสามสองเก้าเพราะลูกโตมากนะคะ ลูกเล็กกว่าแปดสิบนะ เขาบอกคล้ายๆแปดสิบแต่ไม่คล้ายนะเพราะว่าลูกเขาจะโตมากโตกว่าแปดสิบ แปดสิบลูก จิ๊ดเดียวลูกออกลีๆเนาะแต่ว่าเนี้ยดู ลูกแบบว่าโตมาก กระถางไซส์นี้เราไม่ได้ส่งนะ ถ้ามารับได้แต่ว่าถ้าให้เราส่งเราไม่ส่งมันหนักมากนะคะอันนี้ประมาณเกือบสองกิโลนะคะสั่งได้ส่งได้แค่กระถางหกนิ้ว กระถางหกนิ้วเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็มีต้นที่ออกดอกติดลูกในกระถางหกนิ้วนะคะสั่งมาได้ร้านเราขายราคาไม่แพงนะคะ ราคาไม่แพงคิดค่าส่งตามจริงค่ะไม่บวกเพิ่มแล้วก็มีเก็บเงินปลายทางเราไม่บวกอะไรเพิ่มบวกค่าส่ง ค่าส่งมาเหมาก็คือห้าสิบบาทนะคะแต่ว่าคือเรามีเก็บไปทางบางร้านจะมีบวกเพิ่มไปอีกเยอะมากแต่ว่าร้านเราไม่บวกเพิ่มนะไม่บวกเพิ่มคิดเท่าเดิมนะคะค่าขนส่งคิดเท่าเดิม สั่งมาได้ทั้งดินปลูกนะคะแล้วก็ต้นกล้าสตรอเบอรี่หลายสายพันธุ์ค่ะโอเคคลิปนี้พามาดูสามสองเก้าค่ะสามสองเก้าหน้าตาอย่างนี้นะคะ ใบใหญ่ๆกลมๆมันจะแตกต่างกันนะคะกับแปดสิบ ไม่เหมือนกันนะคะนี่ ใบเขาอย่างนี้นะคะ ใหญ่มาก แต่ก็ไม่เหมือนอเมริกาจัมโบ้นะใบคือมันจะแตกต่างเห็นได้ชัดเดี๋ยววันหลังจะพามาดูความแตกต่างว่ามันแตกต่างกันยังไงนะมันดูออกนะคะ ดูออกนะคะ Chayada Farm ก็เลี้ยงมา ปีสองปีแล้วก็พอจะดูออกนะคะดูออก <laughs> มันจะเห็นความแตกต่างเนาะดูเราได้ทำมาแล้วเราก็ต้องศึกษามันศึกษาทำความเข้าใจกับมันเนาะทุกๆอย่างนะคะ ถ้าเราเลี้ยงแล้วเราไม่ศึกษาไม่ทำความเข้าใจกับมันนะคะ เอ่อมันก็ คุณก็จะหยุดการพัฒนาอยู่แค่นั้นเนาะเราต้องเพิ่มหาสิ่งใหม่ๆเรียนรู้หาสิ่งใหม่ๆนะคะแล้วก็ ทุกอย่างงานทุกอย่างจะบอกให้ว่ามันมีปัญหาทุกอย่างนะคะมีปัญหาและก็อุปสรรค เว้นแต่ว่าเราจะแก้ไขปัญหามันได้ยังไงนะคะ ทุกอย่างงานทุกอย่างมีปัญหาและอุปสรรคไม่ได้สวยหรูเห็นดูเหมือนสตรอเบอรี่โอ้ปลูกง่ายสวยหรูทุกอย่างต้องมีปัญหาและอุปสรรคเว้นแต่ว่าเราจะเรียนรู้อยู่กับมันและจะแก้ไข ปัญหามันได้ยังไงนะคะ โอเคคลิปนี้ ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากติดตามช่อง Chayada Farm ด้วยค่ะเกษตรอินทรีย์ผสมผสานปลอดเคมีค่ะทุกอย่างเนี่ยสตรอเบอรี่ไม่มีเคมีนะคะลูกโตมากขอบอกปลอดเคมีสารเคมีไม่ได้ใช้เลยค่ะ ใครปลูกสตรอเบอรี่นี่ควรมีนะคะสแลนบังแดดนะคะแดดจะจัดมากอืมก็ถ้าเป็นภาคอีสานก็ไม่ดีนะคะภาคเหนือเขาน่าจะอยู่ได้เนาะเขาไม่ต้องใช้สแลนก็ได้แต่ของเราภาคอีสานนะคะอยู่สกลนครค่ะมีสแลนนะคะบังแดดก็ค่ะ ช่วยให้สตรอเบอรี่ของคุณงามได้นะคะแล้วก็นี่ ของเราล้อมรอบนะคะมีมุ้งเขียวเนาะ เอามุ้งเขียวรอบก็ยังมีแมลงเข้ามาอยู่บ้างนะไม่เป็นไรนิดๆหน่อยๆนะคะ โอเคเราก็พยายาม ศัตรูพืชอ่ะมันมีอยู่แล้วเนาะแต่ว่าเราทำแบบอินทรีย์นะคะปลอดเคมีค่ะ Chayada Farm ปลอดเคมีค่ะ ไม่นำสารเคมีเข้ามาแน่นอนนะคะ โอเคคลิปนี้พามาดูสามสองเก้าค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ